สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่เล่าเรื่องลี้ลับกับหนุ่มคงกระพันนะครับ เรื่องราวในวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหนังสือคำสารภาพสุดท้ายของนักโทษประหารนะครับจากพี่ชายของผมเองพี่ยุทธ บางขวางนักเขียนนักประพันธ์และพี่เลี้ยงนักโทษประหารมือหนึ่งนะครับเรื่องราวของพี่ยุทธนั้นเป็นเรื่องราวที่มีความน่าสนใจเนื่องจากว่าพี่ยุทธนั้นมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับนักโทษประหารในช่วงนาทีสุดท้ายของชีวิต เขาเป็นคนที่จะต้องใช้จิตวิทยาในการปลอบประโลมพูดคุยเพื่อให้นักโทษประหารนั้นไม่เครียดไม่มีอาการต่อต้านดึงดันกับกระบวนการต่างๆที่จะเกิดขึ้นก่อนการประหารชีวิตนะครับ พี่ยุทธนั้นเป็นหนึ่งในผู้ถูกเลือกจากเจ้าหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์นะครับและปฏิบัติหน้าที่นี้ได้อย่างดีเยี่ยมจนผมยกให้เป็นพี่เลี้ยงนักโทษประหารมือหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับนักโทษประหารหญิงซึ่งนักโทษประหารนั้นส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นผู้ชายนะครับนักโทษประหารที่เป็นผู้หญิงนั้นมีจำนวนน้อยมากและนักโทษประหารท่านนี้พี่ยุทธเขาจะให้ฉายาว่าพี่เอียงเจ้าแม่ล็อก 4นะครับ พี่เอียงนั้นมีอายุ59ปีในขณะนั้นต้องโทษจากคดียาเสพติดนะครับและเรื่องราวของพี่เอียงเจ้าแม่ล็อค 4จะเป็นอย่างไรไปติดตามเลยครับ วันอังคารที่ 23 พฤศจิกายน 2542 เวลาประมาณ 10:20 น.ข้าพเจ้ายุทธ บางขวางได้รับแจ้งอย่างเป็นความลับว่าภายในวันนี้จะมีการประหารชีวิตนักโทษเด็ดขาดจำนวน 3 รายเป็นนักโทษชายจำนวน 2 รายและนักโทษหญิง 1 ราย ซึ่งตัวผมก็ไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีการประหารชีวิตผู้หญิงด้วยแต่เมื่อได้รับคำยืนยันจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนกับผมจึงจำใจต้องเชื่อพร้อมกับได้สอบถามไปว่าเป็นนักโทษเด็ดขาดคดีอะไรพฤติการโหดร้ายแค่ไหนทำไมจึงต้องถูกลงโทษขั้นสูงสุดคือการประหารชีวิตคำตอบที่ได้รับมานั้นปรากฏว่าเป็นคดีค้ายาเสพติดให้โทษซึ่งจะเป็นผู้หญิงรายแรกที่ถูกประหารชีวิตในคดีนี้ เมื่อตัวกระผมได้ทราบดังนั้นจึงไปจัดเตรียมสิ่งของที่ต้องใช้ในการประหารชีวิตพร้อมกับสวดมนต์ไหว้พระทำจิตใจให้สงบรอเวลาที่จะต้องทำหน้าที่พี่เลี้ยงนักโทษประหารตามคำสั่งครับ ตามประวัติการประหารชีวิตด้วยวิธียิงเป้านั้นเคยทำการประหารชีวิตผู้หญิงมาทั้งสิ้น2รายรายแรกก็คือเมื่อ 29 กุมภาพันธ์ 2485 เป็นคดีปล้นทรัพย์และฆ่าเจ้าทรัพย์รายที่ 2 เมื่อ 13 มกราคม 2522 ในคดีเรียกค่าไถ่และฆ่าคนโดยโหดร้ายหลังจากนั้นมาเป็นเวลา 20 ปีก็ไม่เคยทำการประหารชีวิตผู้หญิงอีกเลย และในวันนี้จะเป็นการประหารชีวิตนักโทษหญิงรายที่ 3 ของประเทศซึ่งถือได้ว่ารัฐบาลจะต้องเอาจริงกับผู้ค้ายาเสพติดไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม เวลาประมาณ 16:10 น.หลังจากที่ผมได้เข้าไปเบิกตัวนักโทษประหารชายที่หมวดควบคุมนักโทษประหารแดนหนึ่งแล้วเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์หญิง3นางได้คุมตัวนักโทษประหารหญิงผ่านประตูเรือนจำมาที่หมวดผู้ช่วยเหลือในขณะนั้นนักโทษหญิงคนดังกล่าวมีสีหน้ามึนงงและตื่นกลัวและยังไม่รู้ตัวว่าได้ถูกนำตัวมาที่เรือนจำกลางบางขวางเพื่ออะไรแต่เมื่อนั่งลงที่เก้าอี้ตัวแรกซึ่งได้จัดไว้ให้และเริ่มรู้ตัวในสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นเนื่องจากมีเจ้าหน้าที่มามุงดูเป็นจำนวนมากบางนายก็ดันส่งเสียงพูดคุยกันถึงเรื่องการประหารชีวิตและที่ข้างตัวก็ยังมีนักโทษชายที่นั่งอยู่อีก2รายจึงหันไปถามเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์หญิงที่พามาด้วยท่าทางตื่นกลัว คุณคะคุณจะพาฉันมาที่นี่ทำไมเนี่ยแล้วทำไมมันถึงมีคนมุงดูฉันมากมายขนาดนี้เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์หญิงได้ตอบด้วยเสียงสั่นๆว่า พี่เอียงพวกเราได้รับคำสั่งให้นำตัวพี่เอียงพร้อมทะเบียนประวัติมาส่งที่เรือนจำกลางบางขวางเท่านั้นนะแต่พวกเราไม่รู้จริงๆว่าจะพามาเพื่ออะไรอะ เมื่อมีคำสั่งให้มาก็ต้องมาเพิ่งจะมารู้เมื่อสักครู่นี้เองว่าเขาให้พาพี่เอียงมาประหารชีวิต คำตอบของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์หญิงท่านนั้นเมื่อพี่เอียงรู้ตัวว่าจะต้องถูกประหารชีวิตเธอก็ร้องไห้โฮออกมาทันที นักโทษชายประยุทธ์ที่นั่งอยู่ด้านข้างได้พูดจาปลอบใจพี่เอียง พี่อย่าร้องไห้ไปเลยครับพวกผมสองคนก็กำลังจะถูกประหารชีวิตเหมือนกันเนี่ยพวกเราทำผิดเอาไว้ผลกรรมก็ต้องตามมาเป็นเรื่องธรรมดาพี่ขอโทษนะพี่นะแล้วพี่ไปโดนคดีอะไรมาล่ะครับเนี่ย นักโทษประหารหญิงพี่เอียงซึ่งกำลังร้องไห้โฮก็ค่อยๆตอบว่า ผงขาวค่ะแต่ฉันไม่รู้ตัวจริงๆว่าเขาจะพาฉันมาประหาร พูดจบพี่เอียงก็ร้องไห้โฮต่อผมเดินทางไปถามชื่อนักโทษหญิงคนนั้นจากเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์หญิงซึ่งยืนหน้าซีดไม่แตกต่างจากนักโทษที่เธอพามาและได้รับคำตอบว่าชื่อสมัยมีชื่อเล่นชื่อเอียงผมจึงเข้าไปพูดกับเธอว่า พี่เอียงครับพวกผมและเจ้าหน้าที่ทุกคนทำตามหน้าที่นะครับ ผมเห็นใจและสงสารพี่มากแต่ก็จนใจจริงๆไม่สามารถช่วยอะไรพี่ได้เลย ผมอยากขอร้องให้พี่หยุดร้องไห้นะครับแล้วก็ทำจิตใจให้สงบจะดีกว่าผมเข้าใจจิตใจของพี่ดีครับมีอะไรเรามาพูดคุยกันดีกว่าครับพี่โอเคนะครับ พี่เอียงสะอื้นแล้วก็ตอบผมว่าในเมื่อฉันจะต้องตายแน่ๆแล้วอ่ะฉันขอคุยโทรศัพท์กับลูกสาวก่อนได้ไหมคะได้โปรดเถอะค่ะเห็นใจฉันนะคะ ผมตอบพี่เอียงไปว่า ผมต้องขอโทษด้วยนะครับพี่เรื่องโทรศัพท์เนี่ยคงจะอนุญาตให้ไม่ได้จริงๆเพราะเป็นสิ่งของต้องห้ามของทางเรือนจำแต่หลังจากพิมพ์ลายนิ้วมือเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะอนุญาตให้พี่ทำพินัยกรรมแล้วก็เขียนจดหมายสั่งเสียได้เต็มที่เลยครับ พี่เอียงยังไม่หยุดความพยายามแล้วก็พูดขอร้องต่ออีก สักเดี๋ยวเดียวไม่ได้เหรอคะขอร้องเถอะค่ะแป๊บเดียวเท่านั้นเองอะ ไม่ได้จริงๆแล้วครับคนที่มีสิทธิ์อนุญาตได้ก็มีแค่ผู้บัญชาการเรือนจำเท่านั้นแหละครับหรือไม่ก็ต้องรองอธิบดีหรืออธิบดีนั่นเลยผมเสียใจด้วยนะครับพี่ที่ผมไม่สามารถช่วยพี่ได้จริงๆเมื่อเจ้าหน้าที่กองทะเบียนประวัติอาชญากรมาถึงก็ได้นำเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงมาด้วย3นาง สารวัตรโกมลได้เข้าไปพิมพ์ลายนิ้วมือให้กับพี่เอียงทันที ตลอดเวลานั้นพี่เอียงยังคงสะอึกสะอื้นไม่หยุดและพยายามขอร้องให้เจ้าหน้าที่คนอื่นขอโทรศัพท์ไปหาลูกสาวด้วยเหมือนกันแต่ก็ไม่มีใครที่จะสามารถอนุญาตให้พี่เอียงทำอย่างนั้นได้เธอจึงได้แต่นั่งคอตกปล่อยให้เจ้าหน้าที่พิมพ์ลายนิ้วมือจนเสร็จ หลังจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ได้เข้ามาอ่านคำสั่งให้ยกฎีกาจากสำนักนายกรัฐมนตรีให้พี่เอียงฟังเป็นคนแรกและให้เซ็นใบรับทราบในคำสั่งนั้นเสร็จแล้วได้ให้ทำพินัยกรรมและเขียนจดหมายโดยเนื้อความในจดหมายมีใจความว่า ขอให้ลูกๆทุกคนอย่าได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกเลยขอให้ดูแม่เป็นตัวอย่างเงินทองที่ค้าขายมาจากยาเสพติดได้นั้นมันไม่คุ้มค่ากับการที่เราต้องมาวิ่งเต้นสู้คดีสุดท้ายชีวิตก็ต้องมาสูญสิ้นไปอีก กระผมได้ถามพี่เอียงไปว่าพี่เอียงครับ ผมขอถามพี่หน่อยเถอะนะครับมีบางคนพูดว่าในคดีของพี่เป็นคดีผ่าท้องเด็กทารกเอาเครื่องในออกมาแล้วก็ยัดผงขาวเข้าไปข้างในท้องแทนใช่ไหมครับ พี่เอียงตอบกับผมว่า โอ้ยไม่ใช่หรอกค่ะ เข้าใจผิดกันไปหมดแล้วเกิดมาฉันยังไม่เคยฆ่าใครสักคนที่ผ่าท้องเด็กยัดผงขาวนั่นน่ะมันเป็นอีกคดีหนึ่งมันเป็นอีกคนหนึ่งค่ะ คดีของพี่มันเป็นคดีผงขาวอย่างเดียวอะค่ะ คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2537 เจ้าหน้าที่ปปส.ได้สืบทราบว่ามีการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดที่บ้านหลังหนึ่งในซอยรามอินทรา 15 ถนนรามอินทราแขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขนกรุงเทพจึงได้นำหมายค้นพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่เข้าทำการตรวจค้นที่บ้านหลังดังกล่าวทันที ผลการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจพบยาเสพติดเฮโรอีนตราสิงโตคู่เหยียบโลกจำนวน 5 ถุงน้ำหนักประมาณ 2 กิโลกรัมเศษเฮโรอีนบรรจุในหลอดพลาสติกพร้อมที่จะนำออกจำหน่าย 2,800 หลอดโทรศัพท์มือถือ 1 เครื่องวิทยุติดตามตัว 1 เครื่องหลอดพลาสติกเปล่า 5,000 หลอดเงินสด 214,800 บาทสามารถจับกุมผู้ที่อยู่ในบ้านได้ 5 คนทราบชื่อว่านางสมัยอายุ 54 ปีนางส้มโอ 56 ปีนางมาลี 39 ปีนายอรุณศักดิ์อายุ 20 ปีเด็กชายเล็กอายุ 14 ปีซึ่งตำรวจได้นำทั้งหมดส่งกองบัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อทำการสอบสวนผลการสอบสวนนางสมัยหรือนางเอียงได้ให้การปฏิเสธโดยอ้างว่าเดินทางมาที่บ้านหลังกล่าวเพื่อขอยืมเงินจากนางสมใจไปซื้อบ้านแต่ขณะที่เดินลงมาจากตัวบ้านก็ได้ถูกบุกเข้าจับกุมโดยไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยและไม่ทราบว่าภายในบ้านจะมีการลักลอบบรรจุเฮโรอีนกันอยู่เงินสดที่พบในตัวจำนวน 130,000 บาทนั้นเป็นเงินที่พกมาให้นางสมใจดูเพื่อให้เชื่อว่าตัวเองมีเงินอยู่บ้างหากให้ตนยืมเงินแล้วพอที่จะซื้อบ้านได้ส่วนเงินสดที่จับกุมได้นั้นนอกจากที่ตนพกมาก็ไม่ทราบว่าเป็นของผู้ใดกันบ้าง ส่วนนางสมใจผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งรับสารภาพว่าขายเฮโรอีนกันทั้งครอบครัวลูกชายและลูกสาวได้ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้โดยขณะนี้ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำและสามีของนางสมใจก็ถูกจับกุมในคดีจำหน่ายยาเสพติดเช่นเดียวกันแต่ไม่สามารถที่จะทนความลำบากในขณะที่ติดคุกอยู่ในเรือนจำบางขวางได้จึงผูกคอตายในคุกเมื่อปี 2534 ส่วนนางมาลีก็ให้การสารภาพว่าได้ร่วมกันบรรจุเฮโรอีนใส่หลอดเพื่อเตรียมแบ่งขายให้ลูกค้ารายย่อยจริงโดยมีนางเอียงได้ร่วมบรรจุเฮโรอีนใส่หลอดด้วยขณะที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าจับกุมนางเอียงและเด็กชายเล็กก็เดินลงมาข้างล่างพอดีส่วนนางสมใจและตนก็ยังคงนั่งบรรจุเฮโรอีนใส่หลอดกันอยู่ที่ชั้นบนของตัวบ้าน นายอรุณศักดิ์ให้การรับสารภาพว่าได้ร่วมบรรจุเฮโรอีนกับคนที่ถูกจับมาทั้งหมดด้วยขณะที่ถูกบุกเข้าจับกุมตนกำลังเปิดประตูบ้านเพื่อออกไปซื้อของและยอมรับว่าทั้งหมดได้ร่วมกันรับยามาแบ่งจำหน่ายนานแล้วเด็กชายเล็กให้การสารภาพว่าได้ช่วยคนทั้งหมดทำการบรรจุยาใส่หลอดด้วยโดยรับเงินค่าจ้างเป็นการตอบแทนและบางครั้งก็ยังช่วยนำยาที่แบ่งบรรจุใส่หลอดออกขายให้แก่พวกเสพยาอีกด้วย ขณะที่ถูกจับกุมนางเอียงได้เดินลงจากบ้านพร้อมตนโดยยืนยันว่านางสมัยหรือเอียงมีส่วนรู้เห็นและยังช่วยบรรจุยาใส่หลอดอีกด้วยสำหรับยาทั้งหมดทราบว่าซื้อมาจากพ่อค้ายาเสพติดภาคเหนือโดยนำมาส่งครั้งละ 15-20 ถุงแล้วจะแบ่งใส่หลอดขายให้ลูกค้ารายย่อย นางสมัยหรือเอียงจะมารับยาไปขายในชุมชนคลองเตยล็อกที่ 4 และทำมานานแล้วจนได้รับฉายาว่าเจ้าแม่ล็อค 4 ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ติดตามพฤติกรรมของนางสมัยหรือเอียงมานานแล้วและหลังจากการสอบสวนเสร็จสิ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สรุปสำนวนการสอบสวนและพยานหลักฐานต่างๆส่งมอบอัยการเพื่อส่งฟ้องทั้งหมดต่อศาลอาญากรุงเทพ ผลการพิจารณาของศาลชั้นต้นได้ตัดสินประหารชีวิตนางสมัยส่วนนางสมใจนางมาลีและนายอรุณถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตเด็กชายเล็กถูกศาลเยาวชนตัดสินให้กักขังที่สถานพินิจเด็กและเยาวชนส่วนนางสมัยได้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลและขอลดหย่อนโทษที่ได้รับผลการพิจารณาของศาลอุทธรณ์ได้ตัดสินยืนตามศาลชั้นต้น นางสมัยหรือเอียงได้ยื่นฎีกาเพื่อขอลดหย่อนโทษอีกผลจากการพิจารณาของศาลฎีกาได้ตัดสินยืนตามศาลชั้นต้นและอุทธรณ์เป็นนักโทษเด็ดขาดรอการประหารชีวิต นางสมัยได้ทำหนังสือทูลเกล้าขอพระราชทานอภัยโทษตามสิทธิ์และรอผลการพิจารณาอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลางบางเขน หลังจากที่นักโทษประหารทั้งหมดได้ทำพินัยกรรมและเขียนจดหมายฉบับสุดท้ายเสร็จตัวกระผมและพี่เลี้ยงทั้งหมดได้นำอาหารมื้อสุดท้ายมาให้นักโทษทั้ง3คนแต่ไม่มีใครแตะต้องอาหารแต่อย่างใดเพียงแต่หยิบน้ำขึ้นดื่มกันเท่านั้น นางสมัยได้หันมาหาผมและพูดว่า ขอเหล้าสักแก้วได้ไหมคะจิตใจของฉันจะได้กล้าหน่อยผมตอบไปว่า เหล้าเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับพี่เอาเป็นกาแฟแทนได้ไหมครับ โน่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ความจริงน่าจะสงเคราะห์ให้ฉันเป็นครั้งสุดท้ายบ้างก็ดีนะ นางสมัยพูดอย่างน้อยอกน้อยใจตัวกระผมก็ตอบไปว่า ไม่ได้จริงๆครับพี่กฎระเบียบในเรือนจำเนี่ยเขาก็มีอยู่นะครับพวกผมเนี่ยฝ่าฝืนไม่ได้จริงๆโดยเฉพาะตัวผมก็เป็นเจ้าหน้าที่นางสมัยได้ยินดังนั้นจึงตอบว่า กาแฟก็ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นนะ กระผมจึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่จัดหากาแฟมาให้หลังจากอาหารมื้อสุดท้ายตัวผมและพี่เลี้ยงทั้งหมดก็นำนักโทษทั้ง3ไปฟังเทศนาธรรมจากพระสงฆ์โดยเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์หญิง2คนเป็นผู้ประคองแขนทั้งสองข้างของนางสมัยไปกับผมเห็นแล้วทำให้รู้สึกสงสารเจ้าหน้าที่ทั้งสองเป็นอย่างมากเพราะเท่าที่สังเกตดูเห็นว่าเหงื่อตกและก็มือไม้สั่นไปหมดดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่ทั้งสองนั้นจะสั่นกว่านักโทษประหารที่นำตัวไปแท่นประหารอีกนะครับ ระหว่างที่ฟังเทศนาธรรมนักโทษทั้งหมดก็ตั้งใจฟังอย่างสงบ เสร็จแล้วก็ให้นายประยุทธ์และนายตะปอยโฮนักโทษชายนั่งรอที่หมวดผู้ช่วยเหลือจากนั้นก็ให้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์หญิงเป็นผู้ประคองนางสมัยเดินไปสู่ห้องประหารเป็นรายแรกส่วนผมและพี่เลี้ยงอีก2นายเดินตามหลังไป เมื่อเดินมาได้สักระยะหนึ่งผมเห็นอาการของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์หญิงทั้งสองแล้วกลัวว่าจะเข่าอ่อนทรุดลงไปก่อนนักโทษที่ตัวเองประคองซะอีกผมจึงชวนพี่เลี้ยงอีกนายไปทำหน้าที่แทน ผมว่าเราสองคนไปทำหน้าที่แทนผู้คุมหญิงสองคนนั่นดีกว่าว่ะดูแล้วกลัวจะไม่รอดนะเนี่ยเห็นไหมสั่นไปหมดทั้งตัวแล้วเนี่ยดูทรงแล้วถ้าปล่อยให้พาไปถึงหลักประหารเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นลมซะก่อนนะ เฮ้ยอย่างว่าแหละนะคนไม่เคยเห็นการประหารไม่เคยทำหน้าที่พี่เลี้ยงมาก่อนก็ต้องกลัวเป็นธรรมดาโดยเฉพาะเป็นผู้หญิงด้วย หลังพูดจบพี่เลี้ยงนายนั้นก็ตอบตกลงทันที ตัวกระผมเข้าไปสะกิดข้อศอกของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์หญิงคนด้านขวาเมื่อเจ้าหน้าที่นางนั้นหันมามองกระผมกระผมได้ส่งสัญญาณมือให้หลบออกมาจากตัวนางสมัยเจ้าหน้าที่นางนั้นก็หลีกทางให้กระผมทันทีพร้อมกับถอนหายใจโล่งอก ผมเดินเข้าไปคล้องแขนขวาของพี่เอียงซึ่งพี่เลี้ยงอีกนายก็ได้เข้าไปคล้องแขนที่ด้านซ้ายพี่เอียงหันมามองกระผมโดยผมพูดว่าพี่เอียงครับ ผมขอควงพี่เดินสักหน่อยนะครับพี่เอียงหันมามองและตอบว่า ไม่รังเกียจพี่เหรอ พี่แก่แล้วนะแล้วก็ยังเป็นนักโทษอีกด้วย ผมนึกสงสารแกขึ้นมาจับใจและไม่รู้ว่าในใจผมคิดอะไรผมจึงพูดออกไปว่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับพี่ ผมขอเป็นแฟนพี่คนสุดท้ายตกลงไหมครับ พี่เอียงตอบตกลงแล้วก็พูดกับผมว่า ถ้าอย่างนั้นเรามาเดินควงกันสองคนก็พอ พอพี่เลี้ยงอีกนายได้ยินพี่เอียงพูดเช่นนั้นจึงคลายมือที่คล้องแขนด้านซ้ายออกแต่ก็ยังเดินประกบไปด้วยตลอดทางตัวกระผมจึงพูดกับพี่เอียงว่า ในเมื่อเราเป็นแฟนกันแล้วอะพี่ผมบอกอะไรพี่เนี่ยพี่ก็ต้องเชื่อผมนะครับพี่เอียงพยักหน้าตอบ ผมขอให้พี่เนี่ยพยายามทำจิตใจให้สงบนะครับอย่าคิดฟุ้งซ่านแล้วเวลาผมปิดตาพาพี่เดินไปทางไหนเนี่ยขอให้พี่เดินไปกับผมดีๆนะครับรับรองว่าผมจะไม่ทำให้พี่หกล้มอย่างเด็ดขาดแล้วเวลาผมมัดตัวพี่เนี่ยขอร้องให้พี่อยู่เฉยๆอย่าดิ้นนะครับ ผมอะไม่อยากให้พี่ทรมานแต่พี่ต้องเชื่อผมนะครับ พี่เอียงตอบตกลงแล้วก็เดินตามผมไปแต่โดยดี เมื่อถึงศาลเจ้าพ่อเจตคุปผมได้นำพี่เอียงแวะที่หน้าศาลพร้อมกับกล่าวว่า ที่นี่คือศาลเจ้าพ่อเจตคุปนะครับพวกผมทุกคนเนี่ยเคารพนับถือมาก ผมขอให้พี่กราบลาที่ศาลแห่งนี้และขอให้พี่อธิษฐานในสิ่งที่ดีงามเพื่อพี่จะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ พี่เอียงนั่งพับเพียบยกมืออธิษฐานประมาณ2 นาทีเสร็จแล้วกระผมก็พาพี่เอียงเดินต่อไปสู่ห้องประหาร ระหว่างทางพี่เอียงได้ขอร้องผมอีกครั้ง ในเมื่อเป็นแฟนกันแล้วช่วยขอร้องผู้ใหญ่ให้พี่ได้โทรศัพท์หาลูกสักครั้งจะได้ไหมนะ ผมตอบพี่เอียงไปว่าพี่ครับใจผมเนี่ยอยากมากนะครับอยากจะมีโอกาสให้พี่ได้โทรศัพท์สั่งเสียกับลูกสาวแต่พี่ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับในเมื่อผมรู้อยู่แล้วว่าเป็นของต้องห้ามในเรือนจำแต่ผมยังไปขออนุญาตให้พี่อีกเนี่ยผู้ใหญ่เขาจะมองผมยังไงล่ะครับแล้วก็คงไม่มีทางที่เขาจะอนุญาตให้พี่ได้โทรศัพท์นะครับ ฉะนั้นอย่าไปขอให้เสียเวลาดีกว่านะครับพี่ พี่เอียงนิ่งดูเหมือนจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูด แต่แล้วพี่เอียงก็พูดกับผมอีกคำที่ทำให้ผมต้องตกใจ ถ้าอย่างนั้นน่ะขอพี่หอมแก้มแฟนสักครั้งจะได้ไหมคะ ผมอยู่ในอาการอึ้งนิดๆแต่ก็ตอบไปว่า <laughs> อย่าว่าแต่ครั้งเดียวเลยครับพี่ อ้าว 2-3 ครั้งก็ได้ครับพร้อมกันนั้นผมก็ยื่นแก้มไปให้พี่เอียงหอมทันที ซึ่งพี่เอียงหอมแก้มผมดังฟอดจนเจ้าหน้าที่เรือนจำที่เป็นสักขีพยานที่เดินตามหลังมาต่างตบมือให้กำลังใจพี่เอียง ซึ่งในขณะนี้พี่เอียงก็ยิ้มออกมาได้แล้วพร้อมกับพูดว่า อย่างน้อยที่สุดก่อนฉันตายเนี่ยฉันยังได้มีโอกาสหอมแก้มผู้คุมหนุ่มๆอย่างคุณแค่นี้ฉันก็ภูมิใจมากแล้วค่ะ สิ่งที่พี่เอียงพูดออกมาสร้างรอยยิ้มให้กับเจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณนั้นเป็นอย่างมาก และเมื่อถึงศาลาเย็นใจผมก็ได้ให้พี่เอียงนั่งที่เก้าอี้สีขาวและตัวกระผมก็ได้หยิบดอกไม้ธูปเทียนส่งให้พร้อมกับพูดว่า พี่เอียงครับพี่เอียงพนมมือขึ้นนะครับแล้วก็ยกมือไหว้ไปทางโบสถ์หลังนั้นที่นั่นจะมีพระประธานตั้งอยู่ พี่เอียงทำตามที่ผมบอกส่วนพี่เลี้ยงอีกนายก็ได้นำผ้าดิบผูกตาพี่เอียงในทันที ผมประคองให้พี่เอียงลุกขึ้นแล้วก็นำเข้าสู่ห้องประหาร ซึ่งในการประคองนักโทษหญิงครั้งนั้นสะดวกกว่าการประคับประคองนักโทษประหารชายเนื่องจากนักโทษประหารหญิงไม่มีโซ่ตรวนที่ขา ซึ่งสิ่งนี้อาจจะทำให้นักโทษเกะกะและอาจสะดุดล้มได้ เมื่อเข้ามาในห้องประหารแล้วกระผมได้นำนางสมัยหรือพี่เอียงเข้าไปที่หลักประหารที่หนึ่งทำการผูกมัดตัวกับหลักประหารซึ่งพี่เอียงไม่แสดงอาการขัดขืนดิ้นรนแต่อย่างใดเสร็จแล้วก็ตั้งเป้าตาวัวแล้วก็เอาทรายแห้งโรยรอบๆหลักประหารเพื่อทำหน้าที่ซับเลือดที่จะไหลนองออกมาหลังจากนี้ ตัวกระผมได้เข้าไปกระซิบลาบอกพี่เอียงหรือนางสมัยพร้อมกับให้ท่องพุทโธพุทโธเอาไว้ ปรากฏว่านางสมัยหรือพี่เอียงก็ท่องออกมาเสียงดังมากซึ่งภายในห้องประหารขณะนั้นก็มีแต่ความเงียบ เสียงท่องของพี่เอียงหรือนางสมัยจึงฟังดูวังเวงน่ากลัวยังไงชอบกลครับ พุทโธ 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 ข้าพเจ้าจึงต้องกระซิบบอกอีกครั้ง พี่เอียงครับ ผมว่าพี่เอียงท่องพุทโธในใจดีกว่านะครับ พี่เอียงรับรู้และพยักหน้าตอบและเธอก็เริ่มท่องพุทโธในใจต่อ ความเงียบได้กลับคืนสู่ห้องประหารอีกครั้ง กระผมและพี่เลี้ยงทั้งหมดได้ทำการกล่าวขออโหสิกรรมอีกครั้งแล้วจึงแจ้งให้หัวหน้าชุดประหารทราบพลเล็งปืนได้เข้าทำหน้าที่บรรจุกระสุนในรังเพลิงโดยเข้าห้ามไกไว้ตั้งศูนย์ปืนให้ตรงกับเป้าตาวัว เมื่อได้ที่แล้วเจ้าหน้าที่จึงทำการล็อกเป้าล็อกตัวปืนให้ยึดติดกับแท่นปืนเพชฌฆาตมือหนึ่งได้เข้าทำการตรวจสอบอีกครั้งเมื่อเห็นว่าตรงดีแล้วก็ได้แจ้งความพร้อมต่อหัวหน้าชุดประหารหลังจากนั้นธงแดงได้สะบัดลงในทันที เพชฌฆาตมือหนึ่งเหนี่ยวไกปืนลั่นกระสุนออกไป รวมทั้งสิ้น7นัด ทำการประหารเมื่อเวลา 17:45 น.เมื่อครบ3นาทีกระผมและแพทย์ได้เข้าไปตรวจดูร่างนางสมัยหรือพี่เอียงที่หลักประหารซึ่งปรากฏว่าพี่เอียงได้สิ้นใจไปแล้วอย่างสงบไม่ต้องทำการยิงซ้ำแต่อย่างใด หัวหน้าชุดประหารชีวิตจึงสั่งให้นำร่างลงจากหลักประหารแล้วนำร่างไปเก็บไว้ภายในห้องเล็กเสร็จแล้วตัวกระผมจึงได้นำนักโทษประหารชายอีก2รายเข้าสู่หลักประหารพร้อมกันเป็นชุดต่อไป ตัวกระผมยุทธ บางขวางต้องขออภัยผู้ที่มีชื่อเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ที่ผมได้กล่าวถึงในครั้งนี้เนื่องจากต้องการให้ผู้ชมได้รับรู้ถึงโทษของการค้ายาเสพติดขอให้พี่เอียงหรือสมัยจงเป็นสุขอยู่ในภพภูมิที่ดีหมดสิ้นเวรกรรมทั้งหลาย และกระผมยุทธ บางขวางก็ขออโหสิกรรมมาณที่นี้ด้วย กระผมยุทธ บางขวางขอชมเชยเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดที่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ปราบปรามผู้ค้ายาเสพติดทั้งหลายมาณที่นี้ด้วย และทั้งหมดนั้นก็คือเรื่องราวจากพี่ยุทธ บางขวางนะครับคำสารภาพสุดท้ายของนักโทษประหารเรื่องราวทั้งหมดนั้นอยู่ในหนังสือที่พี่ยุทธได้เขียนไว้นะครับโดยสำนักพิมพ์เพชรประกายซึ่งหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ขายดีนะครับซึ่งถูกตีพิมพ์เป็นครั้งที่10แล้วท่านผู้ชมสามารถหาซื้อเก็บไว้ได้นะครับโดยติดต่อผ่านทาง Facebook สำนักพิมพ์เพชรประกาย เรื่องราวของยาเสพติดให้โทษนั้นเป็นภัยต่อสังคมเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะมันกัดกินลูกหลานของเราและถ้าครอบครัวไหนมีปัญหายาเสพติดแล้วไม่เพียงแต่ทำลายผู้เสพยาเท่านั้นนะครับแต่มันทำลายชีวิตของคนทั้งครอบครัวเลยทีเดียวดังนั้นขอให้ทุกท่านโชคดีและห่างไกลจากยาเสพติดนะครับ หากท่านผู้ชมชอบคอนเทนต์ในช่องของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนุ่มคงกระพัน Official เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหนุ่มคงกระพันได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ